ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ตอนบ่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะเบลไปส่งของกลับมาเดี๋ยวพาเด็กๆไปขับรถเล่นทุกคน น้องอนาก็ฟื้นจากไข้ได้ประมาณ สองสาม วันแล้วแหละทุกคนนี่แหละที่หายไปไม่ใช่อะไร <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนก็เป็นไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ตัวร้อนอะไรประมาณนี้เนาะก็กินยาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนไข้วันแรกวันสองมันก็จะธรรมดาที่แบบว่าอ่าตัวร้อนเดี๋ยวก็หายร้อนเดี๋ยวก็ต้องเช็ดตัวอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นธรรมดาของเด็กเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเราไปโรงเรียนหรือว่าเราไปเจอคนอื่นที่เขาเป็นไข้อย่างเงี้ยไม่รอดทุกคนยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ติดอยู่ดีพอลูกฟื้นจากไข้นะคะเบลก็มีเวลาว่างนะคะทุกคนค่ะไปส่งของกลับมาแล้วพาเด็กๆขับรถเล่นด้วยอะไรด้วยเนาะพาเขาไป enjoy สูดอากาศข้างนอกบ้างเบลก็กลับมาบ้านนะคะทุกคนมีพี่ เอฟ ซี ส่งเอาดอกคุณนายตื่นสายมาให้นะคะเบลก็ขอบคุณมากเลยนะคะส่งมากล่องใหญ่เลยกระถางดอกไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะเบลก็เอาจะเอามาปลูกดอกคุณนายตื่นสายนั่นแหละทุกคนเพราะดินที่เราเอาใส่ ตรงในล้อรถตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นถ้าปลูกดอกคุณนายตื่นสายเขาจะทนต่อร้อนต่อฝนถ้าเขาโดนน้ำนิดนึงเขาก็จะสดชื่นถ้าเขาเจอความร้อนน่ะเขาก็จะแบบเหี่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาฟื้นตัวได้ง่ายมากทุกคนเบลก็เลยชอบดอกคุณนายตื่นสายมากๆเลยนะคะมันเหมาะกับเบลดีเวลาที่เจอมรสุมอะไรก็แล้วแต่นะเราก็แบบมีเหงาหงอยบ้างแต่ว่าพอเราได้รับกำลังใจหรือว่าได้เจอน้ำที่แบบเราชื่นใจนะมันจะทำให้เราแบบสดชื่นได้ง่ายมากอ่ะเหมือนดอกคุณนายตื่นสายเลยชีวิตเบลอะ <laughs> จริงๆนะทุกคนเบลก็ปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากเพราะว่าบางครั้งที่ลูกป่วยเบลก็ต้องให้เวลาเด็กๆกับกันนิดหนึ่งนะแล้วก็ entertain เล่นกับเขาบ้างเวลาที่ป่วยก็จะมีลูกอ้อนเยอะหน่อยไม่อยากให้แม่ไปไหนอยากให้แม่อยู่ด้วยเบลก็ต้องอ่า entertain ลูกนะคะทุกคนถ้าว่างๆเงี้ยเบลก็จะมาทำงานสวนนะคะปลูกดอกไม้จับต้นไม้ใบหญ้าทุกคนสีเขียวขจีเบลก็นึกถึงวันที่เบลตากผ้าทุกคนจำได้ไหมคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดเบลอะตากผ้าห่มเบลซักผ้าห่มแดดมันออกเยอะมากเบลก็เลยซักผ้าห่มซักเสื้อผ้าซักผ้าปูที่นอนแบบว่าเยอะแยะมากมายทุกคนแล้วเบลอะไม่ได้ซักผ้านานมากเสื้อผ้ามันก็กองเป็นภูเขาเลยแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าทุกวันเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันใช่ไหมทุกคนแล้วเครื่องในเราทุกคนเครื่องใน อ่าชั้นล่างมันก็ไม่มีอ่าเครื่องในชั้นล่างไม่มีเบลก็ว่า เอ๊ะทำยังไงดีมันไม่มีเครื่องในชั้นล่างจะไปซื้อที่นี่มันก็ไม่มีเซเว่นมันมันอยู่บนหุบเขาอะนะมันไปไหนไม่ได้เบลก็ว่าเออแล้วก็ไม่มีใครมาบ้านเราหรอกเราไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวรอเอาไปตากสักนิดนึงให้มันแห้งสักนิดนึงแล้วเราค่อยมาใส่เครื่องในแล้วกันแต่ว่าชั้นบนนะมีนะชั้นล่างไม่ได้ใส่ทุกคน <laughs> ไม่ได้ใส่ใช่ไหมเบลก็แบบใส่แค่กางเกงเออไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่บ้านเฉยๆอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะว่าเล่าให้ฟังเฉยๆทุกคนแล้วเบลจะตากผ้าเบลก็ตากเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ คราวนี้จะตากผ้าห่มมันไม่มีที่ตากเนาะเบลก็เลยไปเอาเชือกมารัดเออเห็นต้นมะม่วงสองต้นมันแบบมันก็ยาวดีนะแล้วก็เอาเชือกมาอ่าดึงมัดไว้ที่ใต้ต้นที่ต้นมะม่วงสองฝั่ง จังหวะที่เบลรัดเชือกอะทุกคนต้นเล็กก็มีมดแดงต้นใหญ่ก็มีมดแดงทุกคนมดแดงตัวใหญ่ที่ว่าเขาชอบมาทำรังแล้วเราได้กินไข่นางอะนะทุกคนนั่นแหละมันก็มากัดเบลทุกคนแล้วกัดตรงไหนไม่กัดคือเบลอะตากผ้าอยู่ใช่ไหมเบลก็รัดว่าเบลรัดตึงมากแล้วแหละพอเราเอาผ้าห่มมาตากอะมันมันมันยานทุกคนผ้าเชือกมันก็ยานแล้วผ้าห่มของเรามันก็จะไปคลุกกับดินเดี๋ยวมันจะสกปรกอีกนะเบลก็เลยรีบไปดึงเชือกอ่าด้านต้นมะม่วงต้นใหญ่ไว้พอเบลแกะเชือกออกมาทุกคนมดมันก็อยู่กับเชือกแล้วมันก็กัดเบลพอมันกัดนะตอนที่เรามัดมันก็กัดแค่มือใช่ไหมเบลก็ทนได้แต่เบลไม่คิดว่าตรงที่พื้นน่ะมันก็มีมดเหมือนกันเบลก็ไปยืนตรงใกล้ๆต้นมะม่วงมันก็กัดตอนแรกกัดเท้าไม่เท่าไหร่เบลทนได้นะทุกคนอุ้ยมันก็แบบว่าไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาข้างบนสุดอะทุกคนแล้วมันไปกัดตรงเครื่องในเราอะอ๋อสุดยอดเลยทุกคนแล้วเบลจะดึงดึงเชือกปล่อยเชือกก็ไม่ได้จะปล่อยเชือกมามาแบบว่ามาทำร้ายนางตรงเครื่องในเราก็ไม่ได้เพราะว่าผ้าห่มของเราอ่ะมันจะเกลี่ยพื้นแล้วมันจะสกปรกกลัวว่าจะได้ซักใหม่เบลซักผ้าเหนื่อยมากเลยนะทุกคนแล้ว กว่านางจะไต่ขึ้นมาบนขาเบลได้น่ะก็คือไกลมากเลยนะทุกคนขาต้นขาหรือว่าน่องอย่างเงี้ยก็มีนางไม่กัดค่ะมดอะไรจังไรมาก <laughs> แล้วก็มากัดเครื่องในเราทุกคนโอ้โหทรมานมากเบลจะปล่อยเชือกก็ไม่ได้จะเอาให้ผ้าห่มเกี่ยพื้นก็ไม่ได้เจ็บก็เจ็บโมโหให้มดก็โมโหนะทุกคนเบลก็ทำอะไรไม่ได้เบลก็เลยรีบมัดใช่ไหมทุกคนเจ็บอยู่แต่ว่าก็รีบมัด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 แล้วก็ดึงเชือกให้มันตึงๆใช่ไหมพอเสร็จแล้วนะเบลมาขยี้มดอ่ะอื้อกัดกูคักกูแน่ถึงจัดมึงเคยค่ะกูกัดตรงไหนไม่กัดก็มากัดเครื่องในเราทุกคนที่กว่านางจะไต่ขึ้นมาบนขาเบลได้อะมันไม่ได้ว่าใกล้ๆนะทุกคนขาเราก็แบบยาวอยู่นะนางก็กูจะไต่ขึ้นมาได้พอจะกัดที่กัดอื มจะปล่อยเชือกก็ไม่ได้นี่ก็กัดอยู่กัดแบบเวลานางกัดนางจะขยี้ขยี้เลยนะทุกคนแล้วว่ากัดเราอ่ะแล้วมันเป็นแบบเครื่องในอ่ะเนื้ออ่อนทุกคนมันเป็นเนื้ออ่อนแล้วมันขยี้เข้าไปแล้วมันก็เจ็บบัดที่นี่จะปล่อยเชือกก็เดี๋ยวผ้าของเรามันจะสกปรกแล้วนางก็ยังกัดเบลโคตรทรมานเลยมัน <laughs> ทั้งแบบว่าซักผ้าก็เหนื่อยแล้วยังจะมาทะเลาะกับมดอีกดีนะที่มันกัดตัวเดียวทุกคนถ้ามันมาเป็นหมู่คณะล่ะคุณเอ้ยเครื่องในข่อยปูโลกโป๊กแน่นอน <laughs> ไม่อยากจะนึกภาพเลยทุกคนโคตรทรมานเลยอันนี้มันกัดหัวเรากัดนี่มันเวลามันมาลุมเราหลายๆตัวน่ะแบบมันเจ็บมากเลยนะทุกคนแล้วดีนะที่มันมาตัวเดียวแต่มันมาหลายตัวโอ้ยตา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 ยบ่ยังเป็นคนเบิดชื่อเสียงไปเลยล่ะอิซาเบลล่า <laughs> สองวันที่น้องอนาไม่สบายทุกคนฝนมันก็ตกเนาะตกหนักมากแล้วเบลตื่นเช้าขึ้นมาทุกคนต้นข้าวโพดเบลล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าเลยค่ะเบลจะมาหยิบนางขึ้นแต่ว่าพอเราถ้าเราหยิบขึ้นน่ะมันก็หักต้นมันก็หักเบลก็เลยไม่จับ โอ้ยเบลก็เลยให้มันนอนอยู่อย่างนี้แหละไม่รู้ว่ามันจะได้กินฝักไหมทุกคนเซ็งมากเลยตื่นขึ้นมาเจอแบบ ต้นข้าวโพดเป็นสภาพนี้แบบโอ้ยรับไม่ได้เลยกว่าเบลจะขุดดินได้กว่าเบลจะปลูกได้โอ้ยนี่แหละเขาก็เห็นใครมาเห็นก็บอกว่าอ่าปลูกถี่เกินไปทำไมไม่ถอนออกตั้งแต่นางเล็กๆอุ้ยก็ไม่รู้เนาะทุกคนนึกว่ามันจะแบบว่าเออมันจะโตขึ้นมาให้เรากินฝักอะไรอย่างนี้เออแต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนปลูกใหม่ไม่ได้มีปัญหาหรอกต้นฝรั่งของเบลที่เบลเอามาปลูกนะทุกคนก็ออกดอกแล้วนะหรือแต่ว่านางจะเกิดผลให้เราดูหรือเปล่าทุกคนนางออกดอกแล้วทั้งสองต้นเลยออกดอกเยอะมาก ต้นหนึ่งนะออกดอกประมาณสี่ห้าดอกเลยแหละเยอะมากทุกคน น้องอนาก็หายดีแล้วนางก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกนะคะทุกคนเล่นดินเล่นทรายตามภาษาเขาเนาะแต่ว่าเล่นแล้วก็คือไปล้างไม้ล้างมือนะคะเบลให้เล่นเฉพาะเวลาตอนเย็นๆนี่แหละแดดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาเล่นข้างนอกแล้วก็พอห้าโมงหกโมงเนี่ยก็รีบไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เข้าไปในที่นอนแล้วเพราะยุงเยอะมากๆเลยตอนตอนเย็นนะนะยิ่งถ้าฝนตกเสร็จใหม่ๆนะบ่ต้องสืบเลยยุงเยอะมากวันนี้หน้าดินค่อนข้างที่จะขุดง่ายนะทุกคนเบลก็เลยจะมาขุดดินพรวนดินให้ต้นผลไม้ของเราสักหน่อยเห็นว่านางออกดอกออกออกดอกแล้วเราก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้นางสักหน่อยเบลจะไปขอแกลบที่บ้านป้าป้าเบลเอาแกลบมาใส่ต้นไม้เพิ่นไปหามาแต่ไสบุแต่ว่าเบลก็สิไปขอบ่ไปหาเองดอกไม่รู้ว่ามันหาที่ไหนเนาะแต่ว่าป้าเบลแกเล่าให้ฟังว่าแกน่ะเอามาใส่ต้นผลไม้รากไม้ใส่พืชใส่ผักอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยก็งามเบลก็เลยจะไปขอป้ามาสักเล็กน้อยแล้วก็เอามาใส่ต้นผลไม้ของเรา ปุ๋ยหมักที่เบลทำไว้นะทุกคนยังใช้งานไม่ได้เนาะเบลไปเปิดดูอยู่วันนั้นมันยังไม่แบบเข้าที่เท่าไหร่ แต่ว่าเบลคิดว่าถ้าเบลตั้งอ่าบล็อกทำอ่าปลูกผักน่าจะใช้ได้พอดีนะ เราก็เอาแกลบมาใส่ก่อน แต่เบลไม่ได้ใส่ปุ๋ยเป็นสารเคมีอะไรนะทุกคน ส่วนมากก็จะเอาแบบปุ๋ยธรรมชาติมาใส่ซะมากกว่านะ ต้นพืชผักผลไม้ที่บ้านเบลนะ ต้นมะเขือต้นพริกอะไรเงี้ยเบลได้เก็บกินแบบเยอะมากแล้วนะมะเขือที่เบลปลูกไว้ตั้งแต่อยู่ห้องเช่าสองต้นที่เบลเอาใส่กระถางไว้นะทุกคน ตอนนี้ได้กินลูกเขาประมาณ สามสี่ รอบแล้วแหละบางทีกินไม่ทันแมลงมากินก่อนมันไม่ได้ใส่สารเคมีเนาะแมลงก็มากัดกินก่อนถ้าถ้าเก็บทันก็ทันนะทุกคนเบลได้กินได้ผัดใส่อ่าหมูใส่หน่อไม้ใส่อะไรเงี้ยก็คืออร่อยมาก ลูกอ่อนๆมันเป็นมะเขือขาวนะทุกคนอู้แซ่บมากกินกับตำบักหุ่งยังแซ่บเด้อพรวนดินให้ต้นผลไม้เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็ขับรถมาที่บ้านป้าไม่ได้ขับรถมาหรอกเดินมาทุกคนเดินมาเอาแกลบที่บ้านป้านี่แหละทุกคนค่ะต้นมะละกอพันเตี้ยที่พี่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้เบลเบลได้มาสี่ต้นเนาะเบลก็เลยแบ่งให้ป้าสองต้นแล้วก็เอามาที่บ้านตัวเองน่ะสองต้นที่บ้านเบลก็ปลูกเบลก็เอามาลงดินที่ทุกคนเห็นแล้วของเบลยังไม่โตเท่าป้าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเบลปลูกใส่กระถางใช่ไหมแต่ป้าแกเอาลงดินเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เบลเอามาให้แล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้นะคะทางที่จะเดินไปคอกหมูนั่นแหละทุกคนเอามาปลูกเป็นพันเตี้ยเนาะยังไม่ได้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เก็บผลผลิตเหมือนกันเบลก็ไม่ทราบเนาะทุกคนแต่ก็ปลูกไปเรื่อยๆของเบลก็ยังไม่ตายแต่ว่าแม่เบลน่ะบอกเสมอว่าเวลาที่จะปลูกต้นมะละกอน่ะต้องทำดินให้มันสูงๆเหมือนเหมือนเป็นเนินน่ะทุกคนมันสูงๆหน่อยต้นมะละกอน่ะมันชอบเบลก็ทำต้นมะละกอต้นไหนเบลก็เอาดินใส่เยอะๆนางก็แบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็แบบมันก็แบบสดชื่นมากเลยนะทุกคนเวลาที่ได้ดินเยอะๆน่ะต้นมะละกอมันชอบอะไรแบบนี้ก่อนจะกลับบ้านก็แวะมาเล่นกับไข่หวานสักหน่อยค่ะทุกคนค่ะก่อนเห็นแขกมาก็วิ่งตามก้นยายทั้งวันทุกคนแขกมาอย่างเงี้ยก็เดินมารับแขกดูหน้ามันสิน่ากัดไหมทุกคนแบบมันเคี้ยวมากเลยมาถึงบ้านเราก็เอาแกลบนะคะทุกคนค่ะมาโรยป้าเบลบอกว่าให้โรยไว้บางๆเนาะไม่ต้องโรยเยอะให้แบบต้นผลไม้เขาหายใจหายคอด้วยนะเอาแกลบใส่แบบนี้ทุกคนเบลเองอ่ะยังไม่รู้หรอกว่าต้องใช้แบบว่าปุ๋ยอะไรแต่ว่าเบลไม่อยากใส่ปุ๋ยเคมีหรืออะไรมากมายแต่ว่าทำไปด้วยให้งานมันสอนเราอย่างที่เบลว่านั่นแหละทุกคนเหมือนเราปลูกข้าวโพดไปอย่างเงี้ยเออเราปลูกถี่ไปเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราหาที่ปลูกเราก็จะปลูกให้มันห่างขึ้นนะทุกคนใจเย็นๆในการทำสวนเนี่ยก็คือต้องใจเย็นมากเลยนะเราต้องใส่ใจเราต้องดูแลประคบประหงมต้องมีใจรักในการทำเกษตรด้วยนะทุกคนเราถึงจะแบบว่าประสบความสำเร็จในการทำเกษตรเอกก็คือต้องพรวนดินต้องใส่ใจเหมือนเราเลี้ยงแมวแหละทุกคน เบลว่ามันต้องแบบนี้เลยมันถึงจะเลิศเห็นไหมต้นมะเขือของเบลก็มีลูกแล้วนะ ต้นมะละกอของเบลยังไม่สูงเท่าของป้าเนาะแต่ว่านางก็รู้สึกว่าสดชื่นหรือว่าอะไรเงี้ยเบลก็ปลูกเอามาปลูกไว้หลังห้องน้ำพร้อมเด้บ่ขึ้นหมากให้มันไปใส่เนาะ <laughs> หลังห้องน้ำต้นอ่าเขาเรียกอะไรใบกะเพรานะทุกคนประมาณ สี่ห้า ต้นอ่ะเบลเอามาปลูกไว้ที่หลังห้องน้ำทุกคนว่า แตกออกที่นี่อย่าจื้อ <laughs> วิตามินอย่างดีเราจะบอกให้ <laughs> ฝั่งข้างบ้านฝั่งนี้นะทุกคนเบลยังไม่ได้มาถางหญ้าถางอะไรเลยรกมากทุกคนค่ะตัดหญ้าไปแล้วนะรอบหนึ่งฝนตกมาเออขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ชะอมของเราก็ไม่น้อยหน้าชูหน้าชูคอกันใหญ่เลยทุกคนห้าต้นที่เอามาปลูกไว้ขึ้นทุกต้นทุกคนเอาสิเราจะได้แกงเราจะได้ทอดไข่ใส่ชะอมแล้วแกงส้มชะอมไข่ต้องเข้าแล้วแหละงานนี้ทุกคนดูแลต้นไม้เสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูแลลูกบ้างนะคะวันนี้จะพาเด็กๆเตะฟุตบอลทุกคนโอ้ยประท่านได้เตะหรอกลูกเถียงกันค่ะให้หนูเตะก่อนคนนี้ก็จะให้หนูเตะก่อนค่ะทะเลาะกันเป็นยกใหญ่เลยพี่อดินโมโหหนูไม่เตะแล้วอ้าวเอาละ อ่ะไปไปเข้าบ้านนี่ก็ร้องไห้ <laughs> ยุ่งกะกัดโอ้ยลูกเอ้ยไปไปเข้าบ้านดีกว่าทุกคนเบลก็เลยพาเด็กๆไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินอะไรแล้วก็เข้าบอนนอนซะเพราะว่ากิจกรรมนอกบ้านไม่ผ่านแล้ววันนี้ทั้งไม่ค่อยมีแรงด้วยแหละก็เลยเป็นงองเลี้ยงลูกเนาะทุกคนสองคนก็ไม่ได้แบบว่ามีอารมณ์ขันไปซะทุกวันหรอกมันก็จะมีทั้งวันที่แบบร้องไห้ทะเลาะเสียใจอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยเบลเองอาจจะถ่ายเฉพาะอารมณ์ดีๆมาให้ทุกคนฟังแต่บางครั้งอ่าเขาก็มีอารมณ์เสียบ้างอย่างนี้แหละทุกคนมันก็เป็นธรรมดาของเด็กที่ว่าเราต้องอยู่กับเด็กตัวเบลเองเบลชิลแล้วเออก็คือทะเลาะกันเบลก็แบบเออเอาเดี๋ยวก็หายสักพักนึงเขาก็กลับมาเล่นกันเป็นปกติธรรมดาเนาะทุกคนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ